กันคาดว่าอีกไม่นานแต่มีโควต้านะคะสี่สิบคัน
แค่สี่สิบคันเอง
สองร้อยค่ะสองร้อยสองด่านสองร้อยสองด่านนะคะ
สองร้อยนะครับ ครับ ขออนุญาตถามเส้นทางระหว่าง อาร์ สอง และ อาร์ เก้า ที่เราเรียกกันนี้นะครับโควต้ามีรถห้าร้อยคันฝั่งละห้าร้อยคัน นะครับตอนนี้นี่นะครับจะเพิ่มไหมครับ
คือเอ่อ อาร์ เก้า ก่อนนะคะตรงถ้าถ้าเมื่อกี้ที่พูดก็คือ อาร์ เก้า เส้นทางนี้ก็คือไทยลาวเวียดนามใช่ไหมคะมุกดาหารสวรรณเขตแม่สอดเมวลีมุกดาหารสวรรณเขตแล้วก็ไปตรงแดนสวรรค์ลาวบาวตรงจนถึงท่าเรือดานัง ถามว่าตอนนี้จริงๆคนใช้น้อยค่ะ มีผู้ประกอบการเนี่ยมาขอใบ permit จี เอ็ม เอส เอ่อ permit เราเนี่ยแค่ตอนนี้ณวันนี้สี่สิบสองคันเอง เพราะว่าเขาบอกว่าความต้องการทางเศรษฐกิจบนเส้นทางสายนี้ยังน้อยเนื่องจากผ่านกลางอย่างเช่นสวรรณเขตตรงไปตรงไปเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีโรงงานไม่มีจุด
ข้อมูลเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ท่าเรืออุ่งหวางของเวียดนามอยู่ทางตรงกลางของประเทศเป็นท่าเรือน้ำลึกเราไปดูงานมาแล้วนะครับเพราะนั้นท่าเรือนี้ถ้าเปิดแล้วนี่นะครับมันก็จะรองรับสินค้าจากสวรรณเขตทั้งหมดไปที่อุ่งหวาง แล้วก็สินค้าในภาคอีสานเนี่ยจะถูกดูดไปที่นั่นเพราะว่าจะใกล้กว่ามาแหลมฉบัง ตรงนี้นี่ผมเทียบโควต้านี้ยังคงห้าร้อยยังยังจด ยังคงอยู่ใช่ไหมครับตกลงยังไปขอเพิ่มได้ไหมฮะจะไปจะไปจดทะเบียนได้ไหมฮะ
คือทางกรมจะเปิดเป็นล็อตๆนะคะคืออยากให้ติดตามข่าวสารเพราะว่าจะมีประกาศกรมออกมาตลอดแล้วก็จะใช้หลักเกณฑ์น่าจะเป็นไปตามที่ได้ให้ไว้เป็นตัวอย่างนะคะก็จะเปิดเป็นล็อตๆลองติดตามค่ะยังมีอยู่ค่ะเราเราเราไม่ได้โดนตัดแต่แค่ว่าผู้ประกอบการมาขอใช้น้อย
ครับท่านที่มาจากอีสานนะครับได้ทราบว่ามีมาจากโคราชนะครับท่านก็เตรียมตัวไปจดทะเบียนเพิ่มเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับคือผมไปดูงานอุ่งหวางมาแล้วนะครับเป็นท่าเรือที่ใหญ่มากของเวียดนามอยู่ตรงกลางของประเทศและท่านที่คุยกับผู้อำนวยการท่าเรือของอุ่งหวางเนี่ยเขาตั้งใจจะดูดตู้คอนเทนเนอร์จากสวรรณเขตนะครับซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวนะครับออกห่างจากที่มุกดาหารประมาณสักสามสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจากเขตเศรษฐกิจพิเศษของของสวรรณเขตนะครับ ก็จะถูกดูดไปที่อุ่งหวางเพื่อลงที่ลงเรือนั่นแล้วก็เข้าไปที่ญี่ปุ่นเข้าไปที่จีนก็ว่ากันไปแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าระหว่างไปลงท่าเรืออุ่งหวางกับลงท่าเรือแหลมฉบัง มีความรู้สึกว่าท่าเรืออุ่งหวางจะใกล้กว่าที่จะมามามาแหลมฉบังเพราะฉะนั้นสินค้าส่วนหนึ่งในภาคอีสานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกดูดไปที่นั่นอันนี้คือเส้นทางที่เป็นเส้นทางการค้าใหม่ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนจะก่อนจะมีคำถามอีกรอบนึงนะครับกลับมาถึงคุณประพันธ์ครับ ท้ายสุดแล้วนะครับประเด็นที่เราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ